สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ก็จะมาลงเลขลาวพัฒนานะครับงวดวันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 นะครับกลับไปดูวันศุกร์ก่อนนะครับวันศุกร์ที่ 4 เมษายนนะครับเลขสูตรที่ 1 นี้กับสูตรที่ 2 หลุดทั้ง2นะครับหลุดเลยสูตรที่ 1 นี้ไม่หลุดนานแล้วนะครับนานมากแล้วนะครับถ้านับไม่ผิดก็เกือบเกิน 50 งวดเกิน 50 ครั้งนะครับที่ออกมาเดินต่อเนื่องมานะครับเลขตัวเดียวยังมาเรื่อยๆอยู่ยังมาเรื่อยๆอยู่นะครับได้ 4 ก็มาทั้งหมดเลยนะครับ 4 4 4 นะครับมันออก 5 0 4 4 4 5 นะครับขนกันมาอะไร 4 นะครับผมก็ดักไว้อยู่ว่ามันจะมาที่ 9 ตัวชนกันถึง3สูตรไป 9 4 มันไม่มา 9 ไม่มาให้เลยนะครับ 9 ไม่มาให้เลยก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีพลาดบ้างละนะครับก็เลยให้ไปต่องวดวันจันทร์ที่ 7 เมษายนนะครับก็สูตรเดิมนี่แหละนะครับยังไม่ปรับสูตรนะครับให้มันผิดซ้ำ2งวดก่อนค่อยปรับนะครับสูตรที่ 1 ได้ 3 4 5 6 สูตรที่ 2 ได้ 5 6 7 8 สูตรที่ 3 ได้ 4 5 6 7 ถ้าชนกัน 2 สูตรก็คือ 4 5 6 นะครับ 4 5 6 4 5 6 ถ้ามาชนฝั่งนี้ก็ 5 6 7มีตัวเด่นนะเด่นตัวเดียววันนี้ได้ 6 นะครับได้ 6 เด่นตัวเดียวได้ 6 ก็จับคู่เลยจับคู่สูตร 1 กับสูตร 2 นะครับก็จะเป็น 3 5 3 6 3 7 3 8 4 5 4 6 4 7 4 8 5 5 5 6 5 7 5 8 6 5 6 6 6 7 6 8 ตัวที่ชนกันตัวที่ชนของสูตร 1 กับสูตร 3 นะครับตัวที่ชนก็คือ 5 6 7 ตัวที่ชนก็ได้5 6 7ชน5 6 7เยอะนะชนเยอะอยู่5 6 7 5 6 7 5 6 7 5 6เยอะเลยตัดได้2ตัว ถ้าเอาสูตรเด่นตัวเดียวมาก็6ตัวเดียวนะครับแต่ก็ระวังว่า6มันมี6มีอยู่ทุกสูตรมี5 6 5 6 5 6มีทุกสูตรนะครับ5กับ6นี่แหละ5กับ6ก็จะเป็นเน้นที่5กับ6ก็แล้วกันนะครับ มี5เน้น5กับ6เน้นที่5กับ6มันจะจับอย่างนี้เข้าไหม ตัวเด่น6ตัวเดียวติด6ตัวเดียว5 6 5กับ6 5กับ6 3 6 4 6ก็1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับ7ตัวไปกลับ7ตัวไปกลับ ก็เด่นที่6วันนี้เด่นที่6นะครับสูตรเด่นตัวเดียวก็ไปชนกับสูตรหลัก ที่เลข6ชนสูตรหลัก นะครับตัวเดียว ที่เลข6จะเดินต่อไหมนะครับหรือยังไง นะครับ เดินต่อไหมหรือยังไงนะครับ สูตรมันหลุดมานะครับก็น่าจะกลับมาเข้าได้นะครับ น่าจะกลับมาเข้าได้ ถ้าผิดก็คงจะรื้อหาสูตรใหม่นะครับหาสูตรใหม่ ครับก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้ไม่ยาวนะครับไม่เอายาว ถ้าจะเน้นที่สุดคงจะเป็น6ตัวเดียวนี่แหละนะครับ6ตัวเดียว มันจะเน้นตัวไหน1 2 3 4 5 6 7 6 7ตัว ตัวนี้ซ้ำกันตัวนี้เลขเบิ้ลเลขหามเลขเบิ้ลนะครับ5 6 6 5ก็ต้องกลับไปทุกตัวนะครับกลับไปทุกตัว ไม่มีสูตรเด่นอื่นอีกอ่ะดูสูตรเด่นอีกก่อนนะครับมีไหมสูตรเด่นอื่น สูตรเด่นอื่นขออีกสักตัวนะครับมาตัดลงก่อน นะครับเอา สูตรเด่นอื่นก็4 3 12 12ก็ได้6เหมือนกัน6กับ ก็ได้6เหมือนกันนะครับ6เหมือนกัน ตัวอื่นก็ได้6อีกโอ้6เด่นนะครับถือว่า6เด่นตัวเดียว นะครับก็นี่แหละ สรุปแล้วก็ ชุด ติด6ชุดนี้ ติด6เราก็กลับไปดูย้อนหลังตัวไหนมีติด6ที่อยู่ในนี้ที่จับคู่ไว้นะครับผมไปดูนิดนึงครับก็ กลับไปย้อนหลัง60ไม่มีในนี้นะครับ60 60 64 64มีนี่64 46 62 26ไม่มี68 68 66มีตัวที่เพิ่งออกอยู่3ชุดนะครับ64 46 64 46นี่ชุดนี้66 68 86มีอยู่3ชุดนะครับที่เด่นพิเศษนะครับเด่นพิเศษ แต่เราก็ไปดูล่าสุดนี้มันมาที่4 4 4 5 4 4 4 5มีโอกาสว่า4 6นี่เด่นเลยนะครับถ้า6เด่นก็คือ หลัก10ก็คงเป็น4อยู่เหมือนเดิมนะครับ4 4นี่10หน่วยคือ4 4 6 6 4เด่น นะ4 6 6 4เด่นนะครับ เอาให้ ตัวเดียว เด่นที่สุด6 4 4 6นะครับ4 6 6 4เอาคู่นี้ ใส่4ไม่เหมือนเพื่อนเขาก่อน6 4 4 6ส่วนหลักร้อยหลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยเท่ากับ5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0ถ้าเอาหลักร้อยกลุ่มนี้ ไปจับว่า1คู่ในหลักร้อย1คู่1ชุด1ชุด ก็จะมี ชุดไหนอีก มีชุด68นี่ก็ได้67นี่ก็ได้66นี่ก็ได้65นี่ก็ได้65 56 ไม่ได้แต่64กับ6 3 6เอาเพิ่มมาอีกนะถ้าเอาแบบนี้จับก็คืออยู่ในนี้คู่หนึ่ง อยู่ในนี้5 6 7 8 9 0 1คู่ นะครับก็จะมีอะไรบ้างล่ะ5ก็จะมี5ด้วย5 5 5 6 5 7 5 8อยู่นี่แหละนะครับก็จะมีชุด1 2 3 4 5 6 7 8แสดงว่าชุดที่มันเด่นก็ตัววงกลมนะครับเด่นที่สุดมีวงกลมไปด้วย มีวงกลมมีขีดข้างนี้ด้วยเด่นที่สุดนะครับ เน้นไปทางเลขล่างนะครับ5 6 6 5 6 6 6 7 7 6 6 8 8 6มันอยู่ในนี้นะครับ เน้นไปทางล่าง64ก็ยังเด่นเหมือนเดิม นะมันเด่นเพิ่มคือมาดูตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้ อันนี้เด่นจากที่อื่นมานะครับเด่น6ตัวนี้ กับเลขที่มันเพิ่งออกไปจะเด่นตัวนี้ แต่ถ้าเอานี้มาจับ มัน2วิธีนะครับก็คือเด่นเพราะไปดูสถิติที่ออกล่าสุดจะเด่น46นะครับเด่น46ถ้ามาดูในชุดนี้ประกอบก็จะเด่น56 65 66 67 68นะครับอ่ะก็คงจะประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ